สวัสดีครับผมในวันนี้ผมก็จะมา ทำ เพนียดนะครับผมเพนียดบ่วงนะครับผมเอาไว้ใช้สำหรับนกที่เหนียวนะครับผมและที่ต่อยากนะครับผมที่เข้าแล้วไม่เหยียบเพนียดนะครับผมสำหรับสายเพนียด ผมก็จะใช้ระบบบ่วงนะครับผม แล้วผมก็จะ มี วิธีการวัดโศกเพนียดนะครับผมนำมา แชร์นะครับผม ให้กับทีมงานรักนกเขาใหญ่นะครับผมก็ลองเอาไปใช้ดูนะครับผมว่า จะหมานหรือไม่นะครับผมหรือแบบไหนก็ มาพูดคุยกันแนะนำกันได้นะครับผม ที่สำหรับผมที่ใช้มาตลอดเป็นโศกเพนียดก็จะ ตาม ที่ท่านจะได้ชมดังต่อไปนี้นะครับผม สำหรับ ไม้ที่จะมาทำคอน เพนียดนะครับผมก็ เลือกตาม ขนาดเหมาะสมที่นกนั้นสามารถที่จะเหยียบได้มั่นไม่ใหญ่เกินไปไม่เล็กเกินไปพอดีเหมาะสมกับเท้านกนะครับผม ก็ ให้ทีมงานเลือกสรรคอนที่สวยงามพิจารณาดูนะครับผมใช้ไม้ที่มีน้ำหนักเบานะครับผม เราก็มารับชมกันเลยนะครับผมการวัดโศกเพนียดของผมนะครับผม ผมก็จะใช้ นิ้วหัวโป้มือนะครับผมทั้งสองนิ้วโดยจะใช้ส่วน ที่เป็นข้อตรงนี้นะครับผมทั้งสองฝั่งนะครับผม ก่อนจะวัดผมก็จะเรียก โศกเพนียดก่อนนะครับผมก็จะเรียกก่อน นะครับ ชมได้เลยนะครับผมก็เรียกว่า โศกเอ๋ยโศกเพนียด นกเขาบินล่วงต้น เห็นคอน เพนียด กระโดดทุกตัว กระโดดกระโดดกระโดด ละมะ พูดนี้นะครับผมต่อไปก็ว่านะ มะ พะ ทะ นะ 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 มะ พะ ทะนะครับ ผมก็จะใช้ประมาณนี้ผม ก็จะมาร์กไว้นะครับผม เพื่อตัด นะครับผม สังเกตได้ว่าเวลาผมวัดโศกเพนียดเนี่ย นกผมจะขันด้วยนะครับ เวลาผมเรียก เห็นไหมฮะ แล้วเราก็ตัดเลยนะครับ ตัดเลยนะครับผม นะครับผมก็จะได้ ความยาวประมาณที่เราต้องการนะครับผม กับ ตัวเพนียดของเรานะครับ ก็จะ ประมาณนี้นะครับผม ก็จะประมาณนี้นะครับ วิธีการนับก็คือ เรียกว่านะ มะ พะทะนะครับผม4ครั้งนะครับผมนะก็ไป1ครั้ง มะก็ไป1ครั้ง พะก็ไป1ครั้งทะก็ไป1ครั้งนะครับผมคือการเรียกสูตร นะครับผม ให้คอนเพนียด มีชีวิต ครบ 32 ประการสามารถเรียก ให้ดึงดูดให้นกเขาเนี่ยกระโดดลงคอนเพนียด โดยง่ายดายโดยเร็วนะครับผมเป็นมนต์จังงังนะครับเป็นสูตรของ โบราณนะครับผมอย่าเพิ่งเชื่อผมนะครับผมก็ลองไปใช้ดูทำดู พิสูจน์ดูนะครับผมว่ามันจะจริงหรือไม่จริงนะครับผมก็ลองทำดูนะครับผม ว่าจะหมานหรือไม่หมานอย่างไรนะครับผม ก่อนจบคลิปนี้ ก็หวังว่าจะ คลิปวิดีโอนี้จะมีประโยชน์ต่อ ทีมงานต่อนกเขาทุกท่าน ไม่มากก็น้อยนะครับผมก็ขอ ขอบคุณทุกๆท่านที่ติดตาม รับชมวิดีโอนี้จนจบนะครับผม แล้วอย่าลืมนะครับผมลงมาคอมเมนต์พูดคุยทักทายกันได้อยู่ใต้คอมเมนต์นะครับผม ต่อไปผมก็จะทำเพนียดทำให้เสร็จนะครับผมแล้วผมจะมา ถ่ายลง ให้ชมนะครับผมว่าเป็นรูปลักษณ์แบบไหนนะครับผม ทำเองครับผมทำเองใช้เองนะครับอย่าลืมกดติดตาม ตรงรูปกระดิ่งนะครับผม เพื่อท่านจะได้ไม่พลาดโอกาสคลิปดีๆที่ผมจะได้กระทำไว้ ให้ทีมงานได้รับชม นะครับผม ขอบคุณทุกๆท่านนะครับสวัสดีครับ